สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ที่นี่อีกมื้อหนึ่งจ้ะอากาศดี มีแดดจ้ะ นานทีประเทศเยอรมันมีแดดพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็เลยสิ พา มาย่างเล่นพี่น้อง พาหมาน้อยมาย่างเล่นคือเก่าล่ะจ้ะ ถ้าสิ ถ้าสิมาเลาะหาเบิ่งผักอยู่พี่น้องจ้า ผักไปเบิ่งว่ามีผักหยังเป็นตาเก็บได้มั่งเนาะพี่น้องจ๋าอากาศดีโดนๆอากาศดีจักเที่ยหนึ่ง งานหลักๆก็คือหมาน้อยพาหมาน้อยย่างเล่นพี่น้อง แล้วก็สิเลาะเบิ่งผักนำจ้ะ ว่ามีผักหยังเป็นตาเก็บเนาะพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋านี่ย่างมาพ้ออีกผักอีกชนิดหนึ่งอีกจ้ะพี่น้อง นี่ นี่คือผักติ้วนะพี่น้องจ๋านี่ กำลังขึ้นงามๆเลยจ้ะ ผักติ้วฝรั่ง ที่คนไทยอยู่นี่เขาเอิ้นนะพี่น้องจ๋านี่ เขาเอิ้นผักติ้วฝรั่ง ผักติ้วฝรั่งนี่สิมีรสชาติเปรี้ยวเด้อพี่น้องคือผักติ้ว แกงใส่เห็ด นี่จ้ะ กำลังสิขึ้นเป็นกอ บ่ได้เอามีดมาพี่น้องจ๋านี่ ลักษณะ รสชาติสิเปรี้ยวเด้อพี่น้องผักติ้วฝรั่ง พี่น้องจ๋านี่คือ ผัก ที่จริงเขาก็เอิ้นว่าผักแต่พี่น้องนี่มันคือต้นกราบ หรือว่าคนไทยเอิ้นผักคะน้า เป็นคะน้าฝรั่งพี่น้องจ๋า อันนี้ก็ยอดอ่อนอยู่จ้ะ เป็นลักษณะแบบนี้ แต่ว่าเขาสิปลูกไว้นะพี่น้อง จ้ะ มาเบิ่งบรรยากาศทุ่ง ดอกกราบพี่น้อง แต่ว่า เขาก็ยังบ่ทันใหญ่พี่น้องจ๋า ดอกต้นกราบนี่เขาสิปลูกไว้นะพี่น้อง ถ้า คนไทยมักเอิ้นผักคะน้าฝรั่งเนาะพี่น้องจ๋า แต่เขาก็ปลูกไว้ยังไว้จั่งซี้พี่น้องจ๋า ก็บ่เป็นตา บ่บ่เป็นตามาเก็บดอกพี่น้องจ๋าเพราะว่าเขาปลูกไว้เขาอาจสิฉีดยา ฉีดยาฆ่าแมลงหรือฉีดยาหยังเนาะพี่น้องจ๋าหรือว่าฉีดยาเร่ง เร่งให้มันใหญ่เนาะพี่น้องจ๋า ถ้าเกิดว่าเรามาเก็บ หนึ่ง อาจสิ เขาฉีดยาพี่น้องมันเราเก็บมากินมันก็เป็นอันตรายกับสำหรับเราเนาะพี่น้องจ๋า สอง ถ้าเกิดเขาเห็นเขาก็ สามารถเอาเราเข้าคุกได้เด้อพี่น้องถ้าเกิดว่าเราบ่รู้จักเขาหรือว่า ถ้าเกิด เรามาเก็บ หรือว่าเขาเกิดการหมั่นไส้อิหยังสักอย่างหนึ่งเนาะพี่น้อง เขาอาจสิสามารถ เรียกตำรวจมาจับเราได้เด้อพี่น้องจ๋า อันนี้ก็ แต่ว่าส่วนหลายแล้วเขาก็บ่หวงดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮาเก็บบางทีก็ทุกคนก็คงสิบ่เก็บหลายดอกเนาะพี่น้องจ้า เก็บ เก็บพอกินนั่นแหละ แต่ว่าที่สำคัญต้องระวังคือยาฆ่าแมลงพี่น้องจ้า ที่สำคัญที่สุดคือยาฆ่าแมลงที่ถ้าเกิดเฮาเป็นหยังไปเขาบ่รับผิดชอบเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ สงสัยมันสิถืกหิมะมันสิเป็นดอกแล้วพี่น้องจ้า มันสิขึ้นดอกแล้วมันบ่ทันงาม นี่จ้ะ สิเป็นดอกเหรอ ยังบ่ มันยังบ่ขึ้นยาวเลยพี่น้องจ้านี่ สงสัยสิโดนหิมะ ต้อง นี่จ้ะ นี่คือต้นคะน้า ที่เมืองไทยคะน้าฝรั่งเนาะพี่น้อง อ่อนๆก็เป็นตากินมันแซ่บอยู่จ้ะ แต่ก็ย้านเขาฉีดยา เก็บ แต่ส่วนมากฝรั่งเขาสิบ่หวงดอกพี่น้อง แต่เราต้องระวัง ระวังของเราเองนะพี่น้องจ้า นี่กำลังอ่อนๆอยู่เลยจ้ะ กิน สิหวานยังว่าล่ะพี่น้อง แต่ก็บ่รู้ว่าเขาฉีดยาบ่ฟังนี่ พี่น้องฟังนี่ใหญ่แล้วจ้ะ นี่ ฟังนี่ใหญ่ก็ฟังนั่นอยู่พี่น้องจ้ะ เขาฉีดสงสัยฉีดยาแล้วพี่น้อง เห็นรอยฉีดยา อ่อนๆอยู่เลยจ้ะ แม่นบ่เลยจ้ะนี่ น้องจ๋า นี่พามาเบิ่งอีกผักชนิดหนึ่งที่กินได้เด้อจ้ะ นี่คือต้นฟันสิงโตพี่น้องจ๋า กองามงามจ้ะ ดอกต้นฟันสิงโตนี่ โอ้ เพียฟุตบอล ต้นฟันสิงโตนี่พี่น้อง ไปแกงแทนผักขี้เหล็กแซ่บเลยจ้ะ ส่ำนี่กำลังแซ่บเลยพี่น้อง บ่ได้เอามีดมาโกยเอาพี่น้องจ้ะ ฮากเขาสิลึกมากจ้ะ นี่คือต้นฟันสิงโตนะพี่น้อง แกงแทนผักขี้เหล็ก แซ่บขนาดเลยพี่น้องจ้านี่ เสียดาย เสียดายบ่ได้เอามีดมา โอ้ย เสียดายหลายพี่น้อง เบิ่งได้ มีแต่กองามๆเลยจ้ะนี่ นี่ต้นฟันสิงโตนะพี่น้องจ้า ลองเบิ่ง มีแต่กองามๆเลยพี่น้อง ส่ำนี่กำลังแกง แกงบ่ขมเด้อพี่น้องจ้า ส่ำนี่กำลังแกงแซ่บพี่น้องจ้า โอ้ แต่มันเสียดายเด้ ขุดได้บ่เนาะ ขุดเบิ่งแหน่ เป็นลักษณะต้นอ่อนเขานะพี่น้องสิเป็นหยักๆฟัน นี่คือไข่เขาเลื่อยบ้านเฮา เลื่อยเกิดหยังก็ เลื่อย เลื่อยตัดนะพี่น้องนี่ นี่พี่น้อง ซ้ำนี่กำลังแซ่บ แกงใส่กะทิโอ้ยอย่างแซ่บเลยพี่น้อง เป็นฟันสิงโต นี่ แทนผักขี้เหล็ก สุดยอดเลยพี่น้อง